เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับโอ้โหกว่าจะอัปเดตเสร็จนะครับผมหลับไปสามตื่นนะครับยิ่งบิ๊กสามตลบนะฮะก็ยังอัปเดตไม่เสร็จนะฮะ <laughs> ก็น่าจะอัปเดตเสร็จประมาณสองทุ่มหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ดูด้วยนะครับได้เข้าไปดูส่วนที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆนะของรางวัลนี้เรียกได้ว่าโคตรจะดีนะครับนี่ผมพาไปดูนะฮะเข้ามาที่โลกหายนะตรงนี้นะครับกดเลยครับปึ๊บ นี่เป็นการตีบอสตะขาบนะครับซึ่งผมเนี่ย ก็ไม่ได้อัดไว้นะครับอัดเป็นแค่ภาพตอนตีมาแค่นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยจะนอนอยู่แล้วนะครับกว่าจะเปิดเข้ามาเนี่ยก็ประมาณสักดึกแล้วอ่ะผมก็เลยไม่ทันได้กดอัดอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับก็เอาแค่ภาพบรรยากาศมาฝากนะครับอ่ะซึ่งบอสตะขาบเนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกติไก่กันดีกว่าเอ้ยกติกานะฮะ <laughs> นี่เขาขวามือบนนะครับภัยพิบัติของโลกนะครับหรือว่าบอสตะขาบนะครับจะมีทุกวันจันทร์พุธและวันที่และวันศุกร์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นะครับเปิดภัยพิบัติของโลกนะครับและปิดเวลาเที่ยงคืนนะครับและเที่ยงวันเวลาเที่ยงนะครับถึงกลางคืนเวลาสี่ทุ่มเนี่ยคือเวลาท้าสู้หายนะนะครับก็คือท้าสู้บอสนั่นเองกลางคืนเวลาสี่ทุ่มเนี่ยยังเอาชนะไม่ได้นะครับคือการท้าสู้เนี่ยล้มเหลวทันทีเลยนะครับก็เอาง่ายๆก็คือการท้าสู้ตะขาบนั่นแหละวันจันทร์นะครับจะเป็นท้าสู้ตะขาบศิษย์น้องนะฮะ ส่วนวันพุธเนี่ยจะเป็นท้าสู้ตะขาบศิษย์พี่นะครับส่วนวันศุกร์เนี่ยเมื่อวานนะครับที่ทุกคนท้าสู้ไปนะครับก็คือตะขาบอาวุโสนะครับซึ่งตะขาบแต่ละชั้นเนี่ยมันแตกต่างอะไรยังไงตะไบเทียนไขหรือกรรไกรนะฮะ <laughs> นี่นะครับตะขาบแต่ละชั้นนะครับนี่อันนี้ก็คือศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับ แล้วก็อาวุโสนะครับ โดยมันจะแบ่งเป็นสามช่วงนะครับในการตีนะซึ่งผมก็จัดทีมมาแบบกากๆเลยนะครับนี่อ่าส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการสแกนนะครับเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับกระหน่ำเนี่ยครับมันจะเขียนนะทีมฉันคง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระหน่ำระดับแก่งนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ทีมเรานะครับนี่น่าจะเป็นเพิ่ม damage นะเดี๋ยวลองดูฮะ เนี่ยเราก็จะมายืนรวมอยู่ตรงนี้นะครับยืนรวมกองกองกันอยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแหละ <laughs> แล้วก็ถ้าไปทางขวานะครับตรงที่มันเขียนว่าไปเข้านะครับก็จะเป็นการ ไปหาบอสตะขาบนะครับแล้วก็ไปตีมันตีก็ตีเหมือนตีบอสปกติทั่วไปนะเมื่อวานที่ตีก็จะเป็นตัวนี้นะครับตะขาบอาวุโสนะมันจะมีให้เราตีทั้งหมดสามช่วงนะโดยแต่ละช่วงเนี่ยความยากง่ายมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะมีทั้งสะท้อนนะครับ มีทั้งตีแรงขึ้นอะไรทั่วไปประมาณนี้นะส่วนตัวที่แนะนำนะครับในการตีสู้ตะขาบอาวุโสนะครับจากเมื่อคืนที่ลองนะขนาดตัวที่ไม่ได้ปั้นมานะครับอย่างบิทคิงของผมเนี่ยแค่กรอบม่วงเท่านั้นเองหรือโบลอสนะครับที่ไม่ได้ปั้นมาสุดอะไรมากมายเท่าไหร่นะเอามาลงนับก็ยังตีเป็นหลักแสนนะครับผมเกือบเกือบล้านก็มีนะครับหรือบางตัวเนี่ยที่เราปั้นสุดไว้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นพวกคิงนะครับพวกซอมบี้แมนพวกด้วงราชาทะเลลึกอะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังตีเหยียบล้านมาเหมือนกันนะครับหรือเกือบเกือบล้านก็มีนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็ตีไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับตะขาบอาวุโสนะส่วนใครที่มีหลายตัวเนี่ยก็แทบไม่ต้องเลือกเลยครับเดี๋ยวตัวไหนตายหรือว่าอยากเวียนตัวไหนเอามาตีเนี่ยก็วัด damage เอานะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะสายฟรีนะครับก็เน้นเป็นพวกบิ๊กคิงนะครับหรือโบลอที่ได้ช่วงแรกๆน้ำหน้ากากหวานพูริซันเนอร์นะครับ แล้วก็พวกด็อกเตอร์จีนัทด้วงราชาทะเลลึกอะไรอย่างนี้เนี่ยตีค่อนข้างหนักมากๆนะเนี่ยดูอย่างผมนะอันนี้ขนาดทีมผมว่ากากๆนะตีขึ้นแสนนะครับหลัก เก้าหมื่น แสนหนึ่ง สองแสน สามแสนนี่ตีขึ้นแสนหมดนะครับขนาดบิ๊กคิงนี่ไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะฮะ ยังตีโหดขนาดนี้นะครับส่วน ตะขาบศิษย์พี่กับศิษย์น้องเนี่ยอันนี้ผมยังไม่เคยได้ลองตีนะครับก็ต้องถามคนเล่นเซิร์ฟนอกดูนะครับซึ่งผมยังไม่เคยได้ลองตีสักครั้งแหละก็เดี๋ยวรอวันจันทร์กับวันพุธนะครับเดี๋ยวลองมาตีดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนรางวัลนะครับนี่รางวัลที่ได้นะครับเป้าหมายรายสัปดาห์นะท้าสู้ครบหกครั้งอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะได้เป็นมุกทองแดงหายนะนะครับผมอันนี้เป็นมุกเงินหายนะอันนี้มุกทองคำหายนะแต่ละอันเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็ถ้าทำ damage ถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขาจะมีให้นะครับนี่มีได้เป็นพวกอุปกรณ์สีส้มด้วยนะที่ผมบอกนะรางวัลมันดีมากๆนะครับนี่ผมพาไปดูนะครับเราสามารถแลกนะครับพวกเหรียญราชานะครับพวกอะไรที่มันหายากๆนะครับที่มันใช้เวลานานๆในการปั้นนะขนาดเมื่อวานเนี่ยผมตีไปแค่แป๊บเดียว damage ผมแค่ยี่สิบล้านหน่อยๆนะครับผมได้ ไอ้ทองแดงมา หมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็เงินเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วทองคำเนี่ยสี่สิบหกนะครับซึ่งดูนะครับ หมื่นแปดพัน เนี่ยสามารถซื้อได้เพียบเลยนะครับเนี่ยพวกแผ่นดิสนะครับเหรียญที่เอาไว้อัพตัวละครนะอัพขั้นอัพกรอบนะฮะหรือว่าพวกเงินเนี่ยซื้อเป็นพวกใบรับรองอะไรพวกนี้นะครับที่มันแบบค่อนข้างใช้เวลาใช้พลังงานเยอะมากๆนะครับเราก็สามารถใช้ตรงนี้ซื้อได้นะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยผมได้สิบสองใบเลยนะครับขนาดเป็นแบบระดับใบรับรองระดับอาจารย์นะครับหรือว่าเป็นพวกอุปกรณ์สีม่วงนะครับก็ได้นะครับเนี่ยได้สามสิบสองเศษเลยนะครับ ตาต่อสู้ก็มีนะครับหรือว่าการอัพดาวเนี่ยถ้าใช้เป็นทองคำนะผมก็ได้ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีจำกัดนะครับว่าสามารถซื้อได้เท่าไหร่นะครับทุกวันจันทร์เนี่ยเวลาตีห้านะครับก็จะ reset ให้นะครับนี่การอัพดาวเนี่ยผมซื้อได้ซื้อได้หนึ่งใบนะครับตอนนี้แล้วก็หีบ skill เนี่ยตอนนี้ผมได้สิบอันเลยนะครับนี่พวกนี้นี่ก็ซื้อได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับอย่างหนึ่งมุกทองคำเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นมุกเงินเนี่ยได้สามสิบอันนะครับแล้วก็หนึ่งมุกเงินสามารถเปลี่ยนเป็นมุกทองแดงได้สิบอันนะครับและที่สำคัญนะครับไฮไลท์เลยนะครับอันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้นะครับก็คือนี่ครับผม อุปกรณ์สีส้มนะครับโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับภาษาเป็นอุปกรณ์คุณภาพนะครับดีเลิศหนึ่งอย่างนะครับอัศวินป่าเถื่อนชุดสูทนะครับกับอีกอันนึงเนี่ยสุ่มผสานได้ไอเทมคุณสมบัติสีส้มนะครับหนึ่งอันนะครับใช้ยี่สิบชิ้นนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ยี่สิบชิ้นเท่ากันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะได้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับคือหนึ่งอันนะผมแลกได้เลยนะผมแลกเลยดีกว่า <laughs> แต่ว่าการเปิดนะสุ่มเปิดนะเดี๋ยวไปรอลุ้นเอานะครับนี่นี่นี่ผมเก็บไว้อยู่นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นเอานะครับว่าที่เปิดมาเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับน่าจะอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดกันนะครับรอลุ้นเลยนะอุปกรณ์สีส้มของผมเนี่ยออฟจะดีหรือเปล่าและจะเถื่อนหรือเปล่านะต้องรอรับชมนะครับนี่อันนี้ยังไม่ได้เปิดอีกนะครับอีกสามสิบชิ้นนะครับโอ้โหเป็นไงฮะอุปกรณ์สีส้มของผมเนี่ยจะเลิศล้ำอลังการและจะเหลือเฟือมากๆนะต่อไปนี้อยู่ที่ว่าออฟนะถ้าออฟดีหมดนี่โอ้โหลั่นบ้านนะบอกเลย <laughs> อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตีตะขาบบอลโลโอ้แล้วที่นี่ครับ ที่อยากจะให้ดูจริงๆเลยคือแค่วันแรกนะครับโอ้โหอันดับที่หนึ่งนะครับในเซิร์ฟของผมเนี่ยโชว์รูมนะครับล่อไปสามร้อยกว่าล้าน damage นะฮะโอ้โหแทบไม่ต้องแบ่งใครเลยและยิ่งได้อันดับหนึ่งนะครับก็จะมีรางวัลแยกให้อีกนะครับซึ่งอันนี้นะผมไม่ได้กด ดูไว้นะผมอัดผมก็ลืมนะครับเมื่อคืนง่วงๆงงๆเงียๆนะครับ อันดับสองเนี่ยล่อไปสองร้อยกว่า damage นะเดี๋ยวรอรอบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่าเขาจัดทีมใช้ตัวอะไรบ้างนะเมื่อคืนผมก็ลืมคิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่จากที่เห็นเห็นนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกบีทคิงโบรอสนะครับพวกตัวตีเดี่ยวแรงๆหนักๆนะครับแล้วก็พวกตัวติดสถานะกระดูกหักพวกนี้เนี่ยจะทำให้ทีมเราต่อยได้แรงขึ้นแล้วก็ใช้ skill ได้แรงขึ้นมากๆนะครับพวกนี้นี่ก็อย่าลืมนะฮะหรือแม้จะเป็นคิงเนี่ย ขนาดผมไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะก็ตีแรงมากๆนะสำหรับคิงนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ